สวัสดีครับ นี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิว figure Avengers Endgame จากค่าย TOYLAXY กันครับ มีทั้งหมดครบเซต 5 ตัว 5 แบบเลยนะครับ เห็นสไตล์ออกแนว comic อินเตอร์แบบนี้เป็นฝีมือคนไทยล้วนๆเลยนะครับ เจ๋งไหมล่ะ เอาละไปดูกันเลย จากที่เราได้รู้จักและผูกพันกับตัวละครซุปเปอร์ฮีโร่ของทาง Marvel Studio ตั้งแต่ Iron Man ภาคแรกมาจนถึงกัปตันอเมริกา thor และตัวละครอื่นๆ ตามมาอีกนับไม่ถ้วน ก็กินเวลายาวนานนับ10กว่าปีเข้าไปแล้ว ก็สร้างความผูกพันกันทั้งแฟนๆเอง รวมถึงนักแสดงและทีมงานทั้งหมดเสมือนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลยทีเดียว หลังจากที่ตัวละครต่างๆ ที่เริ่มปูเรื่องราวเดินทางมานานตั้งแต่ Iron Man ผ่านเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ การสู้รบกับเอเลี่ยน จนกระทั่งมาถึงศึกชิงมณีของเจ้ามันม่วงในภาค Infinity War ที่เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ จนกระทั่งมาเป็นบทสรุปปิดฉากในภาค Avengers Endgame นี่แหละครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าทิศทางของตัวละครต่างๆ จะเป็นยังไงต่อไป เพราะนักแสดงก็เริ่มหมดสัญญากันไปหลายคนแล้ว อาจจะต้องเกิดฮีโร่กลุ่มใหม่ขึ้นมาก็เป็นได้ ก็ต้องรอดูกันไปยาวๆเลยครับ เอาละครับ ส่วนตอนนี้เราไปชมรีวิว figure Avengers Endgame ทั้ง 5 ตัวกันดีกว่าครับ มาครับ มาดู figure Avengers Endgame ทั้ง 5 ตัวนี้ครับ ก็มี Thanos Iron Man Thor กัปตันอเมริกา และ Hulk ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียง wave แรกนะครับ แล้วก็จะมี wave 2 ตามมาอีกติดๆ เร็วๆนี้นะครับ เก็บเงินรอกันได้เลย มาดูตัวแรกกันก่อน เจ้ามันม่วงธานอส ความสูงอยู่ที่ 16 เซนติเมตร และความกว้างของฐาน 12 เซนติเมตรครับ ขนาดกำลังดีเหมาะมือเลยทีเดียว ขนาดก็ไม่ใหญ่มากครับ เหมาะสำหรับตั้งโชว์บนโต๊ะได้สบายๆครับ สัดส่วนต่างๆก็ทำมาดูลงตัวดี สำหรับภาคนี้เจ้ามันม่วงก็มากับชุดเกราะแบบเต็มยศครับ นี่เข้ามาดูกันใกล้ๆ สัดส่วนต่างๆ ผมว่าเขาดีไซน์ออกมาได้มีความเป็นอินเตอร์มากเลยนะครับ มีความเป็น comic ที่ลดทอนสัดส่วนที่ดูสวยลงตัวเลยทีเดียว มีความเหลี่ยมๆนิดๆ ก็ดูดีมีสไตล์ดีครับ ช่วงเกราะก็มีการลงสีทองเงาๆ แต่ไม่ถึงกับเงาแบบโครเมียมวิงๆนะครับ แต่ก็ยังมีความเงาอยู่สวยดี สำหรับตัว final ก็จะเป็นวัสดุแบบ PVC ตันๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธใหม่ของธานอสครับ เป็นดาบยาว2ด้านมากับชุดเกราะแบบเต็มยศ พลิกมาดูด้านหลังบ้าง กล้ามเนื้อต่างๆทำออกมาได้ดีมากเลยครับ ส่วนฐานด้านล่างนี้ก็จะเป็นฐานแบบวัสดุ ABS นะครับ ส่วนที่เห็นโบโบนั่น อันนี้เป็นเพียงต้นแบบนะครับ ของจริงจะมีการปิดแล้วก็สกรีนแบบเรียบร้อยนะครับ สกรีนโลโก้ต่างๆ แบบสมบูรณ์ครับ นี่เข้ามาดูกันใกล้ๆอีกนิด ใบหน้าของธานอสที่ดูจริงจังขึงขัง พร้อมสู้กับเหล่า Avengers ถุงมือธานอส Infinity Gauntlet กับมณีทั้ง 6 ที่ดูสีออกจะแนวพาสเทลนิดๆครับ สีอ่อนๆลวดลายด้านหลังของเจ้าชุดเกราะธานอสครับ ดูพลิ้วดูสวยเลยครับ กับท่าทางแอคชั่นของธานอสตัวนี้ ก็ดูมีพลังดีเลยครับ พร้อมลุย ตัวต่อไปบรูซแบนเนอร์พี่เบิ้มพี่ฮักยักษ์เขียว ความสูงอยู่ที่ 15 เซนติเมตร และความกว้างของฐานก็ 12 เซนติเมตรเท่ากันกับธานอสครับ มาเข้ามาดูกันใกล้ๆ สำหรับพี่เบิ้มตัวนี้ก็มาในชุดแอโรบิก เอ้ยไม่ใช่ ชุดประจำตัวในภาคนี้ครับ ก็จะเป็นชุดแบบยืดหยุ่นยืดหยุ่นเอาไว้ลุยในอวกาศนั่นแหละ มากับท่าแอคชั่นที่กำลังง้างหมัด โอ้เท่จริงๆครับ สำหรับส่วนที่เป็นสีดำนี้ของจริงจะออกเป็นสีเทาๆนะครับ อันนี้เป็นเพียงต้นแบบ เจ้าฮักนี้ก็จะเป็น Smart Hulk นะครับ ก็จะเป็นร่างที่ Bruce Banner รวมร่างกับฮักที่สามารถควบคุมฮักได้ครับ สังเกตว่าภาพโปรโมทหนังก็จะทำหน้านิ่งๆแบบนี้ไม่ได้แยกเขี้ยวยิงฟันเหมือนทุกทีครับ ก็ทำท่าเหยียบฐานแบบนี้ ฐานแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนกันทุกชิ้นนะครับ ก็คือจะมีแผ่นปิดเรียบร้อยพร้อมสกรีนโลโก้ มาดูส่วนใบหน้าของเจ้าฮัคครับ ก็ทำท่ายิงฟันได้อารมณ์สุดๆ กำลังเบ่งพลังง้างหมัดซัดกับธานอสนั่นแหละ body กล้ามเนื้อก็ทำออกมาได้สวยดีครับ เป็นมัดๆล่ำๆเลย ต่อไปบุตรแห่งโอดินขวัญใจสาวๆ ผีทอนั่นเอง ความสูงอยู่ที่ 16 เซนติเมตร เท่ากับตัวธานอสเลย ส่วนความกว้างของฐานก็ 12 เซนติเมตรเท่ากันครับ สำหรับทอตัวนี้ก็มาในท่าทางของ action เหมือนกำลังลอยปล่อยพลังสายฟ้านั่นแหละครับ นี่ครับมีเอฟเฟกต์ของสายฟ้ามาให้ด้วยด้านหลังแบบนี้ แล้วก็มี Stormbreaker อาวุธใหม่ของเจ้าทอนั่นเอง ใบหน้าก็ทำได้ออกมาเท่ดีมีสไตล์ครับ การลงสีช่วงหน้าอกที่เหมือนเป็นไฟกลมๆนั่นแหละครับ มีการพ่นไล่สีขอบๆสีฟ้าเหมือนกำลังเรืองแสงอยู่ด้วย ดู Stormbreaker กันชัดๆ พวกลวดลาย texture ต่างๆ detail สวยเลยนะครับ ดูตามชุดตามเกราะแขนนะครับ จะเห็น detail รายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่พื้นผิวเรียบๆอ้อนี่ผ้าคลุมสามารถถอดออกได้ด้วยนะ เจ๋งปะล่ะ พลิ้วพลิ้วปลิวลมเลยครับ นี่ครับ ดู detail ตามชุดต่างๆนะครับ ถึงจะเป็น PVC แต่ว่าเก็บรายละเอียดออกมาได้เนียบเลยนะครับ เรียกว่าเป็น Premium PVC เลย อย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะครับ วัสดุที่ใช้ก็จะเป็น PVC นะครับ เป็น PVC ตันๆ ก็จะมีแค่ส่วนฐานนะครับ ที่จะใช้เป็น ABS นี่ฐานแท่นหินที่เจ้าทอกำลังเหยียบอยู่ ก็จะใช้วัสดุเป็น ABS ครับ แล้วก็ปิดด้านล่างด้วยโลโก้แบบนี้ ตัวต่อไปตัวที่ 4 Steve Rogers กัปตันอเมริกา ความสูงอยู่ที่ 13.5 เซนติเมตรและความกว้างของฐานก็ 12 เซนติเมตรเท่ากัน ก็ความสูงมันก็จะเตี้ยๆกว่าคนอื่นหน่อยครับ เพราะว่าจะไม่มีอะไรยื่นๆ ก็กัปตันก็เป็นคนธรรมดาที่มีพลังมากก็เท่านั้นเอง แต่ก็ไม่มีโล่ให้มานะครับ จะเป็นการไฟด้วยตัวเอง ซูมเข้ามาดูใกล้ๆ detail รายละเอียดชุดต่างๆของกัปตัน นี่ครับบริเวณตรงไหล่สินค้าจริงก็จะมีโลโก้ Avengers ด้วยนะครับ อ่ะหมุนให้ดูรอบๆ ด้านหลังบ้าง นี่ texture detail ต่างๆ ออกมานี่จัดเต็มเลยนะครับ การลงสีทั้งหมดก็เป็นการลงสีด้วยมือนะครับของทาง TOYLAXY การลงสีต่างๆเนี้ยบเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครที่ซื้อของพรีเมียมตามโรงหนัง แล้วก็จะเห็นการลงสีแบบเลอะๆกากๆล่ะ บอกเลยลืมไปได้เลยครับ ของค่าย TOYLAXY นี่ครับเนี้ยบสุดๆ สมราคาเลยครับ ก็ตัวนี้ก็จะจัดจำหน่ายผ่านทาง Major Store ด้วยนะครับ ทางค่าย Major Cineplex นั่นแหละ มาหมุนโชว์ตัวกันรอบๆกันเลย ผมชอบ action ตัวนี้นะครับ มันเหมือนทำท่ากำลังพุ่งไปข้างหน้า ง้างหมัดพร้อมไฟพร้อมลุยนะครับ ยิงฟันได้อารมณ์สุดๆนะครับ นี่ครับ มันเหมือนมันพุ่งออกไปข้างหน้า มันดูไม่นิ่งไม่ทื่อนะครับ ส่วนฐานก็จะเป็นเหมือนกันทุกตัวครับ คือจะมีการปิดแบบนี้เรียบร้อย และมีสกรีนโลโก้พร้อมสมบูรณ์ และตัวสุดท้ายป๋าโทนี่สตาร์คของเรานั่นเอง Iron Man Mark 85 ความสูงอยู่ที่ 15.5 เซนติเมตร และฐานก็มีความกว้าง 12 เซนติเมตรเท่ากันทั้ง 5 ตัวครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบท่าของตัวนี้มากที่สุดเลยครับ ดูสิครับ มันเหมือนมันลอยอยู่บนอากาศอยู่เลย เป็นการดีไซน์ที่โคตรเจ๋งเลยนะครับ โดยการใช้ตัวไอพ่นนี่แหละเป็นตัวค้ำให้มันลอยๆอยู่ เข้ามาดูกันใกล้ๆ นี่ detail การปั้น โอ้โห ดูสวยนะครับ สัดส่วนต่างๆ ลงตัวเป๊ะ สำหรับพื้นผิวสีแดงก็มีความเงาเงางามๆ ดูเป็นเกราะของไอรอนแมนเลยครับ และตรงฐานสังเกตดีๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกใจผมที่สุดเลย ตรงบริเวณโขดหินเนี่ยครับ จะมีการพ่นแสงสีส้มๆเหลืองๆ ทำว่าเหมือนเป็นแสงสะท้อนจากไอพ่นนั่นแหละ โอ้โห ดูแบบโคตรมีมิติเลยอะ เอาละครับมาดูภาพรวมกันสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นเกราะ Iron Man Mark 85 นะครับ เอ๊ะทำไม 85 ภาค Infinity War มันก็ Mark 50 ไม่ใช่เหรอ Mark L นั่นแหละ ก็งงนะครับ ก็ต้องไปรอดูในหนังนะครับว่ามันจะเป็นยังไงทำไมมันหายไปไหนตั้งหลาย Mark นี่ครับหมุนดูรอบๆแหมเหมือนมันลอยเหาะอยู่กลางอากาศเท่จริงๆ สำหรับส่วนที่เป็นไอพ่นสีส้มๆเนี่ยครับมันก็มีความโปร่งแสงครับ มีการลงสีเขม่าๆด้วย อันนี้ครับ ดูยังไงมันก็เหมือนแบบเป็นแสงสะท้อนมาจากไอพ่นนะครับ ไม่ว่าจะดูมุมไหนมันก็สวยทั้งนั้นนะครับ เจ๋งจริงๆตัวนี้ผมยกนิ้วให้เลย การปั้นต่างๆอะไรดูโอเคนะครับทั้ง5ตัวเลยสัดส่วนดูดีเลยทีเดียว แน่นอนครับสำหรับส่วนฐานก็จะเป็นเหมือนตัวอื่นครับจะมีการปิดแบบเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็มีการสกรีนโลโก้เป็นอันเรียบร้อยครับ และนั่นก็คือรีวิว Avengers Endgame ทั้ง 5 ตัวครับจากทาง TOYLAXY เป็นไงครับของมันต้องมีปะล่ะแล้วก็ขอบอกนะครับว่าอันนี้เป็นเพียง wave แรกจะมี wave 2 ตามมาอีกหรอครับนี่มีทั้ง Black Widow กัปตัน Marvel ผมยาวผมตรงสวยนะครับมาพร้อมเอฟเฟกต์พลัง นี่เจ้ามนุษย์มดแอนท์แมนน่ารักนะครับกำลังวิ่ง มาด้วย War Machine ที่มาตามสไตล์ของ Iron Man ของ wave แรกเลยครับ แล้วก็ Hawkeye ในรูปแบบของ Hawkeye นะครับไม่ใช่โรนิน มันสวย น่าสะสมมากเลยครับเป็นคอลเลกชันเลย ส่วนสำหรับใครที่สนใจ wave แรกทั้ง 5 ตัวนี้ก็ติดต่อไปที่ทาง TOYLAXY ได้เลยครับตามไลน์ด้านล่างนี้ หรือทาง Major Store ก็ได้ ก็จะเปิดขายทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับส่วนเรื่องราคาก็ตกอยู่ที่ตัวละพันประมาณพันถ้วนๆนะครับพันนิดๆแต่เดี๋ยวก่อนทาง TOYLAXY ก็มีโปรโมชั่นมานำเสนอสุดพิเศษครับสำหรับคนที่ต้องการยกเซ็ตทั้ง 5 ตัวก็จะซื้อได้ในราคาเพียง 5,550 บาทจากราคาเต็ม 6,050 บาทครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นถ้ามาสั่งจองที่ร้านที่ทางพันทิปชั้น 2 แล้วก็จะได้รับหมวกไปอีก1ใบครับสวยๆไปเลย ว้าว สำหรับแฟนๆ Marvel แฟนๆ Avengers นะครับก็ต้องจัดเลยนะครับของมันต้องมีอีกแล้วล่ะขอบอกเลย เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ รายการ About a Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจ facebook.com/aplusstudiov2 ตามไปกดไลค์กันได้ และ YouTube Channel www.youtube.com/aplusx อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ